สบายดีตอนนี้ค่ะกำลังสิไปโอยเวียกอยู่เฮือนดองจนสวยเลยมืออื่นผูหละเป็นมือผูกโคโตเคนเป็นมือเห่ไพ่เห่เคยเนาะ ตัวนี้เขาก็มาหอดเขือนโดงเลยนะทุกคนอากาศก็นาวหนาวกินไรันดีเกินใหจะบัดนี่จ้าอันนั้นเจ้พึ่งน่ยคอยจน่เนี่นั่นบไม่โติดอยังเด คือมาเข้าชุ่มแซลมือนันค่ะใต้อีกแล้วก็ต่อยาอีเดสติดลงเลยก็้อเกลือหาแซนมันเจ็บเออมันเจ็บมันเปียกอีดีก็เลยห้อกดเลย แล้วก็ีง่างวังที่อยู่สื่อยู่สาวีสาวไ,ไม่ใช่เกี่ยวมีสาแบ,บ่นก็บีบใหน้ <c oughs> นะควรให้ก็บีบให้นะ เฮ็ดยเมื่อยะซื้อซ้อาเนอยที่าบกอกันมาชบหน่ตอนน้ำเหลือสิคกับม่สิมาแต่มือทีจะรับก็แม่น้ำเหลือได้กินเบีร์แกวเมือันรับคนไหนเลยกินเบี้ยเบีเพิ่มไม่ต่อยรจ้างน้ำเหลืองะคุณใหม่เพูดโน่นนี่มลิสินค้ามวลกน ตำหัวกระเทียมใส่น้ำแกงกระปุ่งหรือว่าคัจีนริงมันมีจะต้มไหวโหลดต้มน้ำ

งายแกมอยู <N> ่ม่ร้ายดอกมีเขามาเจ็บเิดร้ายแล้วเนึจุกรักสี่สิบเื่อขาเออักสี่สิบเอาวโอเขาก็บอกาออยู่ัาวผิดอันนี้ ร่วมภายนอกอัน no, นั้นเนาะหย่อนบอกเวอร์เนาะอากาศซ้อมเนาะอากาศอากาศซ้อมเสร็จสุดไปสุดมาค่ะครูพยันขนาดเจ้าสาวันเสร็จถวยเสร็จบ่วงเองแต่นงานนี้แต่พื่นไปล่างถวยวันนี้ถืองานตัวเองวันนี้ ไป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 บกเขากันอีกกับบมวนบวนี่คือจะโสดแล้วเวยเ็ดยังไงัดึงดังไปสร้างได้ก็ได้ ลมมัวแล้วลมมัวแต่เวนถ้าทั้งบ้านเฮาเป็นตอนเศร้านะทุกคนอันนั้นใกล้ขึ้นอันนั้นเดือดข่้นคอยก็ได้อุยงตัะุอโยงติงยากกรจายพิษทรงอะไรอีกอันตุ้งต้อยนะกลุ่มเตินก่อนคอยไม่หักมีตกะเละไหวเออ เฮ้ยน่าเลยนะนาเลยลงไปลไปน่านาอมูกี้ยืนมาเพ่นปนัวเป็นัวไป่าอยนะ

อจิัวเอร์ยักได้ข้าก็ยังมีเาอยู่บ้านเพิ่งได้ดอกอีต้นมีเออหักกอนเอ็คือมันื่อเรื่องกระตุ้กขนุกหั่นัดหนวกมัน้นกงกินกระมินห้าอีต้นเอกขอกะเทอ

เ,เสียดายชีก้องมันเบื่อ,อยากสุดภายในเนาะเศ <c oughs> ีพเอือยเศีพนองประจำงานเ <c oughs> ห็นถูกง,งานวันวนี้ยังอยู่ในไทยตลอดกับกระทะ เบิ łość, <laughs> ่งทับทีจองกันคลุนกินขาดเลยเนาะ แต่ผู้สาวสำน่อยนะพี่น,อน้อง <laughs> <laughs> ผู้เป็นลังมานี่เจ้าสาวทางนี้ลมัว,มมวแต่เวนนะทุกคนมองเลยค่ะตัวนี่เป็นตัวที่สอง

กินห้้สมเลยี่ตบอกรักันม่้องรั้กันอีกแน้ะเหนื่อยยังหเนื่อยซุดสดมามาไปซิมาซอยกินซยตุแจ่พี่คุมคุม